ร่วม
ครับก็อยากเอ่อ
อืม
บอกข่าวไปหาพี่หาน้องผู้เพิ่นมีจิตศรัทธาครับ
เออ เออ
นี่แหละครับท่านผู้ชมว่าถ้าพี่น้องผู้ใดมีจิตศรัทธาวันที่ยี่สิบสี่ครับ
เมษาเมษา
เมษาพระอาจารย์เพิ่นสิมีงานใหญ่ครับ
อ่า
เพิ่นสิมีงานใหญ่ที่บ้านกองขันเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า บ้านวังขัน
ที่บ้านกองขัน
ตำบลนาหนัง
ตำบลนาหนังอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายครับ
อ่า
สิมีงานใหญ่ถ้าผู้ใดมีจิตศรัทธาอยากไปร่วมกินร่วมท่าน
อ่า
หรืออยาก เป็นเจ้าภาพ สร้าง เพิ่นเอื้อนใบสี เป็นเจ้าภาพใบสี ถวายเพราะเพิ่นอยากเฮ็ดไอ้ งานบวงสรวงครับพระอาจารย์เพิ่นอยากเฮ็ดงานบวงสรวงถ้าแต่ก็ยังขาดปัจจัยหรือขาดเจ้าภาพนะครับ ถ้าพี่น้องผู้ใดเบิ่งทางช่องสอพาโชคหรือ ทางช่อง
บุญผลาพาโชค
บุญผลา พาโชคแล้วก็นวลพารวยครับ
ขอย้ำมืองานอีกจักหน่อยนะครับ วันที่ยี่สิบสี่เดือน
ยี่สิบสี่เมษายน
ยี่สิบสี่เมษา
เออเดือนเดือนนี้แหละเนาะโอ้บ่แม่นเดือนหน้าไหม
ครับ เดือนหน้าครับยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
ครับยี่สิบสี่เมษา ครับครับ
อยู่ที่วัด
ครับปู่สามหกสี่
บ้านกองขันครับ
อ่าครับผมปู่สามหกสี่
อันนี้คือวัดปูสามหกสี่ครับ
อ่าปู่สามหกสี่ครับผมครับ
วัดโพธิ์ศรีสมพร
วัดโพศรีสมพรบ้านกองขันครับ
ครับปู่ศรีสมพรครับ
บ้านกองขันครับ
ปูนาคจ้ะ จ้ะโอ้คุยกับเพิ่น มืองานมือหยัง
อ๋อขอเจริญพรโยม อ๋ออันนี้ตอนนี้อันอาตมานี่มามาวัดนี่แหละ คืออันวันที่ยี่สิบสี่เมษา มีงานนะอยู่บ้านกองขัน บ้านกองขันนะตำบลนาหนังพุ่นนะโพนพิสัย บัดทีนี้คืออาตมาภาพนี่อยากอยากอยากสิบวงสรวงนี่นะแบบนี้นะคือวัดนี่นะโยม อยากขอความปรึกษาจังซี่นะ อ่า ก็ ยังทันได้มี แต่เพิ่นก็อาจสิซอยอยู่ ญาติโยมทางอื่นทางไกลเพิ่นอาจสิซอยอยู่บอกบุญเขาเจ้าอยู่ อ่า ก็มานี่แหล้วมาซอยนี่แหละคือยังอยู่นี่ล่ะ เออซอยนี่แหละ อ่า ฮะ เอ๊ะมันอยู่เขตตัวตัวสร้างความเนี่ย เออนี่ข้ามห้วยหลวงไปกับแม่นเนี่ยโยม อ่า
ถ้าอยู่ใส่อยู่ร้านลูกชิ้น
ถ้าก็สิบ่มี
วันที่สามสิบเอ็ดที่เออมาได้บ่แม่
เออก็ก็สิบ่มี
ได้อยากกลับเราบ่
ก็ ก็มีอยู่ล่ะโยมมีอยู่ อ่า
หมอจะ อันนี้หน้าแม่บ่ เอามารับมาถวายด้วย
อ่า
คือรับพร
อ่า
พร้อมกันเลย ดีไรเมียเอ้ย แกเอานะแม่นะแกเอาเลยนะ รับพรแม่เอา
บ่
เอารับ เอาเรื่องยาไปพอ
อืม อ่าอ่าโยมอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
มาต่างคนต่างหมองมาร่วมกันได้ที่เราเนาะ
บ่
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาสิ โยม เดี๋ยวสิโทรไป เออเอาไว้แล้วเดี๋ยวจะโทรไปหาทีหลังเด้อเดี๋ยวมีธุระคุยอยู่
ตังปฏิตังตุมังคิปะเม
เดี๋ยวยังสิโทรไปเออเอาเบอร์โทรนำเพิ่นแล้วล่ะ
วะ สัพเพปุเรนตุสังกปา
อ่าอ่าเจริญพร
จันโทปรโสยะถามณิโชติระโสยะถา อภิวาทนสีริสนิจจังวุฒาปจาย
ครับพระอาจารย์เดี๋ยวบุญผลา พาโชคก็สิลงทั้งช่อง YouTube แล้วก็สิได้ขอเบอร์พระอาจารย์ไปลงที่ในเพจไว้เพื่อศรัทธาญาติธรรมของพระอาจารย์ติดต่อไปนะครับเนาะครับขอบขอบขอบคุณกราบนมัสการพระอาจารย์ครับครับ สวัสดีครับ
สาธุ